วันดีๆ บางทีเริ่มต้นจากการเดินทาง การล่องเรือทำบุญ เพิ่งถือว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่สามารถเสริมพลังบวกได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ตอนนี้เพิ่งอยู่บนเรือโดยสาร เรากำลังล่องแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดปทุมธานีค่ะ เส้นทางน้ำนี้จะมีวัดสำคัญสวยๆ ให้เราได้ทำบุญเพียบเลยค่ะ แต่เราจะไม่ได้ทำบุญไหว้พระธรรมดานะคะ เพราะเราจะเปิดไพ่ออราเคิลหาพลังงานดีๆ ไหว้พระเสริมดวงได้ตรงจุดค่ะ
การที่เราไปไหว้พระเพียงแค่วัดเดียว สามวัด ห้าวัด หรือเก้าวัดเนี่ย พี่วังว่าไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าเราอยู่ในระยะของเวลาที่มันเหมาะสม จำนวนของวัดไม่ใช่ปัญหา จุดธูปปุ๊บปักเสร็จปุ๊บแล้วกลับเลยอ่ะ พี่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันได้ปริมาณ แต่มันไม่ได้คุณภาพ สิ่งที่มันคุ้มค่าคือเมื่อคุณได้มีโอกาสไปในแต่ละที่แต่ละวัด แล้วคุณได้ใช้เวลาตรงนั้นอย่างตั้งใจ มันก็จะทำให้เรามีเวลาในการที่จะใช้สมาธิหรือว่าอยู่ในจุดที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยได้ดี และนั่นนะคือคุณภาพของการไหว้ แต่ละที่ที่เราไปไหว้เนี่ย บางทีเราอาจมีความรู้สึกพิเศษเกิดขึ้นในแต่ละวัดเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวหรือว่ามีมีวาสนาที่เรามีต่อสถานที่นั้นๆเนี่ย แต่มันก็อาจจะอยู่แค่ในความรู้สึกเราไง
อืม
เราไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้คนดูหรือคนอื่นเนี่ยเขาเข้าใจเหมือนเราที่เรามาเองได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการเปิดไพ่
อืมค่ะ
เช่นสมมติวัดนี้ อุ๊ย พี่พึ่งเนี่ยเราควรที่จะไหว้ขอพรเรื่องนี้นะ มาที่นี่เนี่ย เอ้ย มันมีพลังงานด้านนี้โดดเด่นนะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพื่อมันเป็นการช่วยสนับสนุน
ค่ะ
ความรู้สึก อ่า เวลาที่เรามาไหว้ให้มันดูแบบมีเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสิงห์ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่วัดสิงห์สามโคกจังหวัดปทุมธานีนั้น
ค่ะ
มีอะไรบ้างที่คุณควรจะต้องมาไหว้ครับ โอ้โห เป็นไงฮะพี่พึ่งที่นี่
ตอนแรกที่ก้าวเข้ามาเลยก็รู้สึกว่าเป็นวัดที่สงบสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะเป็นตัวอุโบสถวิหารก็แตกต่างจากในเมืองที่เราเห็นนะคะวัดในเมือ่ง
ใช เท่าที่วังทราบมาที่วัดสิงห์เนี่ยมีเรื่องราวที่อยู่ในช่วงยุคของอยุธยาตอนกลาง
อืม
มองไปสำรวจมารอบพระอุโบสถกับตรงวิหารน้อยมาแล้วความร่มเย็นที่พี่พูดนั่นแหละมันทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันคือสิ่งที่อยู่มานานและที่เนี่ยแปลกตาอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่ากุฏิทรงจั่วแบบโบราณนี่คือเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะแต่อาจจะมีการบูรณะทาสีใหม่เลยใหม่แต่เนี่ยคือทรงจั่วแบบดั้งเดิม
ค่ะ เพิ่งเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าพลังที่เนี่ย
ดี
จะต้องเยอะและดี
คือบางทีถ้าเราใช้แค่ความรู้สึกเราอ่ะมันไม่เห็นภาพ
อ่า ไม่เห็นภาพ วันนี้เห็นภาพแน่นอน
เปิดไพ่เลยเรามาดูกันซิว่าวันนี้นะคะวังกับพี่พึ่งเนี่ยควรที่จะต้องปฏิบัติยังไงดูใบแรกก่อนดูใบแรกก่อนอ่ะไพ่ใบแรกเลยไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าให้เราจุดเทียนบูชา
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดเนี้ยเวลาที่เราซื้อเครื่องบูชาเขาจะมีเทียนหนึ่งคู่ด้วยนะเพื่อที่จำเป็นต้องบูชาด้วยเทียนจริงๆเหมือนแสงสว่างนำทาง
ค่ะ
มาดูใบที่สองเลยให้พี่พึ่งไหว้ก่อนวังไหว้ทีหลังเพราะอายุน้อยกว่าใบต่อมาครับไพ่ใบนี้คือการขอขมา
อืม
ไหนๆเรามาทำบุญแล้วถ้าหากเรามีอดีตใดๆก็ตามหรือมีวิบากแรงกรรมใดๆก็ตามเราทำการขอขมากับที่นี่ไปเลยเท่าที่วงไปสืบมาวัดนี้เนี่ยเวลาถ้ามาขอพร
ใช่ใช่ อืม ขอเข้ามา ค่ะ ค่ะ
ต่อหลวงพ่อเพชรจะต้องขอแค่ครั้งละเรื่องเดียวเท่านั้น
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าสำเร็จต้องถวายมะพร้าวน้ำหอมเป็นจำนวนเลขคี่
กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ที่บันไดมีคนถือมะพร้าวมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังมีเวลาที่จะไปวัดวาอารามได้ยังแข็งแรงมาเถอะลองมาไหว้ดูค่ะอันนี้คือโกศของพญากรายท่านมีคล้ายๆกับเชื้อพระวงศ์มาทางจากมอญ
อืม ค่ะ ค่ะ
และช่วงที่มอญเนี่ยแพ้ทัพพม่า
ค่ะ
ท่านก็เลยพาน้องสาวท่านเนี่ยล่นมาเพื่อที่จะมาอยู่ที่ไทยแต่ขออนุญาตนิดนึงด้วยความเคารพจริงๆขออนุญาตเปิดไพ่หน่อยเถอะ
ค่ะ ค่ะ
นะว่าจะรู้เหมือนกันว่าท่านรับรู้ไหมที่เราได้มีโอกาสมากราบไหว้ที่นี่นะครับอ่ะลองดูเลยง่ายๆรับรู้แน่นอนแล้วก็พูดอยู่แล้วว่าท่านมากับน้องสาวคือภาพการแต่งงานเราอย่าไปตีว่าเป็นคู่รักหรืออะไรเสมอไปเพราะเรากำลังเล่าสตอรี่ว่าพี่ชายคนหนึ่งพาน้องสาวหนีมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับฝากฮะพี่พึ่งครับ
ค่ะ
รับรู้ไหมฮะ
อืม จับมือกันเลยค่ะ
รับรู้ไหมรับรู้
<chuckles> ค่ะ
นะเราไม่ได้ทำเป็นเล่นนะครับนี่ครับไพ่ใบนี้ถ้าต้องตีความหมายนะท่านอาจจะเหมือนกับว่าท่านจะช่วยเราแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามที่เราติดขัดข้องใจท่านจะช่วยฮะกับอีกความหมายหนึ่งถ้าอ่านใบนี้ก็คือหมายความว่าท่านเองเนี่ยอยากที่จะแก้ไขหรืออยากจะซ่อมแซมบูรณะอะไรสักอย่างหนึ่งมองแบบนี้เลยนะลองดูตามนั้นสั้นๆนะอยากรู้ต้องมาเยี่ยมชมกันเอาเอง
อืม ค่ะ ตอนแรกนึกไม่ออกท่องเที่ยวแล้วมีเปิดไพ่ด้วยเนี่ย แต่พออาจารย์วังแกอธิบายอ่ะ อ๋อ ก็เลยเข้าใจเลยว่าการเปิดเนี่ยมันเป็นรูปธรรม สร้างความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ เปิดไพ่ไหว้พระ
วัดบางเตยนอกอยู่บนผืนแผ่นดินเรามาสองร้อยกว่าปีแล้ว เป็นวัดที่สร้างแบบศิลปะระหว่างไทยกับมอญผสมผสานกัน เพราะว่าบริเวณตรงนี้เคยเป็นชุมชนมอญมาก่อน
อืม
โดยเฉพาะไฮไลท์ของที่นี่คือองค์พระเจดีย์เป็นงานศิลปะแบบมอญ องค์พระธาตุองค์ปัจจุบันนั้นเป็นองค์ใหม่ที่บูรณปฏิสังขรณ์ค่อมจากองค์เดิม ใครอยากจะมาไหว้ขอความสิริมงคลเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจอยากให้ใหญ่โตรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าต้องมากราบหลวงพ่อโต
ต้องมา
เปิดไพ่หน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราคิดเอาเองอีกแล้ว
ค่ะ
เออเอ๊ะมากราบพระเจดีย์ที่วัดบางเตยนอก
<laughs> ค่ะ
พลังงานเป็นยังไงดูเลยใบแรกปั๊บปุ๊บ
อื
อ่ะนี่คือใบแรกครับในความหมายที่มันจะแปลออกมาก็คือเราควรสวดมนต์คาถาบูชาหลวงพ่อโตแบบออกเสียงฮะมันแฝงนัยยะให้เราฝึกเรื่องของสมาธิและมีจิตที่ตั้งมั่นต่อเบื้องหน้าอ่ะใบต่อมาครับ
ม
ตรงนี้ได้พลังที่ดีมากๆสำหรับวัดบางเตยนอกเพราะเป็นวัดที่อยู่ ริมแม่น้ำเพราะฉะนั้นใครที่เดินทางมาที่นี่อยากปรับฮวงจุ้ยแนะนำให้มาเรือครับ
ริมแม่น้ำ ค่ะ
ข้ามน้ำข้ามแม่น้ำข้ามลำคลองดี
อา ดี ข้ามน้ำข้ามทะเล
และมันได้รับพลังในธาตุของลมพอเหยียบขึ้นธรณีสงฆ์ปุ๊บก็เป็นธาตุดินไง
อา
จุดธูปบูชาได้ธาตุไฟ
ได้ธาตุไฟ
ครบเลยนี่เทคนิคสอนให้และอีกสักใบหนึ่งนะอ่าดูซะหน่อย
อาดีจัง ดูสิคะ
อีกแล้วอ่ะไปวัดไหนก็ขึ้นใบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องไหว้แล้วล่ะพี่พึ่งครับ
อืม ค่ะ
นะโมพุทธายะสัพพสิเนหาจะปูชิโตสัพพโกรธาวินาศสันตุอเสสโตเมตตากรุณายังทยวิสาโสปิยามนาโปเมสัพพโลกัสมิง
มาถึงวัดที่สามแล้วนะคะอาจารย์
ครับผม คือวัดจันกระพอ
จันกระเพาะ
นี่นะต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเลยเนี่ย
ใช่ มากเลยอะ
นะครับต้นไม้เยอะมาก
เมื่อกี้ก็ว่าร่มรื่นแล้วนะคะ
คำว่าจันกระเพาะดูเพราะจังเลยคำนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งจัดว่าเป็นต้นไม้มงคลด้วยวัดนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จรัชกาลที่สองสร้างโดยชาวมอญและที่นี่มีต้นจันกระเพาะอยู่เขาก็เลยตั้งชื่อวัดจันกระเพาะ
อืม คือที่มาที่ไปนั่นเอง
ถูกต้องไหนๆเรามาแล้วในทุกที่ที่เราไปเราจะเปิดไพ่ไหว้พระกันนะครับแบบว่าหากจะมีเทพเทวาเทวดาองค์ไหนที่ท่านอยากจะแบบสื่อสารกับเราอะเนาะอ่ะมาลองดูกัน ไพ่ใบแรกนะครับที่นี่เราอยู่กันที่วัดจันกระเพาะ เราพูดถึงต้นไม้
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลพวงมาจากเขาเจตนาสร้างวัดหรือว่าเป็นพุทธสถาน
อืม
นะครับเพื่อให้เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเป็นเพราะมีต้นไม้มงคลด้วยแหละพี่ดูสิ
นะคะ
ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานที่นี่เอาจากความรู้สึกที่เราเข้ามาที่นี่เรารู้สึกได้อันดับแรกคือคุณได้ความร่มเย็นของต้นหมากรากไม้ที่นี่ซึ่งเยอะมากจริงๆเอาแบบไม่นึกถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นะมานั่งสูดอากาศรับออกซิเจนดีๆนะครับริมน้ำแบบนี้แล้วก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ก็ดีแล้วด้านสุขภาพเลยนะ
ค่ะ แค่นี้ก็ อ่า ค่ะ ค่ะ
ไพ่ใบที่สองบอกอะไร มันเป็นเรื่องของการเปรียบเปยของคุณค่าอาจจะเป็นไปได้อันนี้มันก็เดาอีกเช่นกัน
ค่ะ
วัดนี้เขาเรียกว่าเป็นวัดของพระอารามหลวงด้วยนะพี่เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งเลยนะของปทุมมาอีกสักใบหนึ่งฮะ นี่ฮะสุขภาพครับคือถ้ามาปุ๊บเราจะผอมลงไม่ใช่แต่ว่าเรื่องสุขภาพจริงๆใครที่เจ็บป่วยอยู่รักษาทางการแพทย์แล้วแต่ยังอาจจะรู้สึกว่าต้องการกำลังใจเพิ่มเติมไม่ได้พูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์นะแนะนำว่าให้ลองมาไหว้ขอพรที่นี่
กลับแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม
มันควรที่จะต้องมีการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรซึ่งบางคนมีโรคที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้มาจากพฤติกรรมบางคนใช้ชีวิตโอ้โหคลีนมากเลยแต่เป็นโรคร้ายอืม
ค่ะ อืมแต่ยังมีโรค อืม ไม่เสียหายเนาะตามที่คุณหมอแนะ
ตามนั้นถูกต้องครับ เทคนิคในการที่เราจะไปไหว้ขอพรเรื่องของสุขภาพคือเรากล่าวสวดไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรียบร้อยแล้วทริคอยู่ตรงที่เมื่อคุณได้ไหว้หรือขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณต้องนั่งสมาธิอย่างน้อยห้านาที
ค่ะ อืม
ต่อเบื้องหน้าขององค์พระประธานที่เรามาขอพรการนั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกำหนดลมปราณหายใจเข้าทางจมูก และปล่อยลมหายใจออกทางช่องปากคือมันเป็นการผลักลมเนี่ยให้ลมมันหมุนเวียนมันจะทำให้ระบบเลือดต่างๆก็ดีขึ้นแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องห้านาทีล่ะสมมุติเวลาที่เรากำหนดเวลาสมาธิสักแค่ห้านาทีสั้นๆกว่าเราจะนิ่งอ่ะ
ค่ะ
มันต้องกินไปสักสองนาทีละ
ใช่
ซึ่งสมาธิมันจะอยู่นาทีที่สาม สี่ พอห้าปุ๊บมันออกเลย เราได้ไปเลยพี่เต็มๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นเทคนิคที่สองคือเมื่อทำเสร็จต้องกรวดน้ำทันทีในเขตวัดนี้เลยก็ได้ และคิดในหลักของความเชื่อ
ค่ะ
การที่เราเอาน้ำไปรดที่โคนต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยเมื่ออยู่บนพื้นธรณีเนี่ยข้างล่างของพระใต้ธรณีคือรากใหญ่ถูกไหมครับคนเรามีความเชื่อว่านรกภูมิอยู่ที่ไหน
ราก อ๋อ อยู่ใต้ดิน อยู่
น้ำที่มันหยดลงไปตามรากใหญ่มันก็ลงไปสู่นรกภูมิเจ้ากรรมนายเวร
เขาก็ได้รับ
ใช่ไหม ส่วนบุคคลใดก็ตามที่ยังยืนอยู่บนผืนธรณีเดียวกันกับเราเขาก็ได้รับกระแสบุญนั้นไปด้วยต้นไม้ฮะดูดซับน้ำแล้วคายขึ้นไปเป็นออกซิเจนไหมฮะ
ค่ะ เป็นออกซิเจน ใช
มันก็ล่อยอยู่ในอากาศเทพเทวาเทวดาที่อยู่เบื้องบนก็
ค่ะ อ่ะ ได้รับไปด้วย
ถูกต้องตามนั้นนี่คือเทคนิคดีๆจากหมอวังที่เอามาฝากไว้สำหรับใครก็ตามที่อยากจะมาไหว้ขอพรนะครับ
น่าสนใจทีเดียว
ถามว่าทำไมวันนี้เรามาในเส้นทางที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นเส้นทางจังหวัดปทุมธานีพี่องคิดว่าทางเส้นของจังหวัดปทุมธานีมีวัดที่อยู่ริมน้ำริมแม่น้ำแบบนี้ก็เยอะมากก็เหมือนเราได้ไปเที่ยวที่มันต่างที่ต่างถิ่นบ้างการที่เราเดินทางไปไหนเห็นอะไรที่แตกต่างเห็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราที่เราไม่คุ้นเคยมันคือ inspiration ในชีวิต